สวัสดีครับเพื่อนๆเพจคนจะเที่ยววันนี้นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ Elephant World นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ มีความสวยงามมากเลยนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดินกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปปั้นช้างและครอบครัวแล้วก็ วิถีของการเลี้ยงช้างของคนที่นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับบริเวณโดยนี้บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นลานวัฒนธรรมนะครับ ตรงนี้เป็นลานวัฒนธรรม แล้วก็ส่วนที่เราเห็นตรงนั้นนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างก็คือ ถ้า ไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นลานแสดงช้างนะครับ ผมได้เข้าไปดูนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เขาก็ไม่ได้ให้คนเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เพราะกลัวอันตรายนะครับ นี่นะครับ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรอบกันต่อไปนะครับ ว่าข้างๆจะมีอะไรให้เราชมบ้างนะครับ เพื่อนๆ นี่เลยนะครับ ตรงนี้ ก็สวยงามมากเวลาถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ให้ผมเดาก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าจะดีกว่านี้นะครับ ก็คือ ตู้อะไรอะตู้พัดลมแอร์นะครับ น่าจะเปลี่ยนออกนะครับเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาไหว้องค์ พระพิฆเนศนะครับ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อนๆที่มานะเที่ยวชมนะครับ สามารถมาขอพรองค์พระพิฆเนศได้เลยนะครับ เป็นองค์ที่สง่าและสวยงามมากเลยนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บริเวณโดยรอบก็จะเห็นรถแทรกเตอร์ เพราะว่ายังไม่เสร็จดีนะครับ นี่นะครับ ผมจะขอพรนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขกันนะครับ นี่ตัดมาตรงนี้เลยนะครับ ผมมาเที่ยวชมช้างแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า จะไม่มีช้างให้ชมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็น ตอนที่ ยังปิดอยู่นะครับ ก็คือหมู่บ้านช้างยังปิดอยู่ช่วงโควิดนะครับ แต่ว่ายังมีช้างให้ชมเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่า มีชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย แต่ว่า เราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ช้างได้นะครับ เพราะว่าต้อง ระวังอันตรายกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นการซูมเข้าไปนะครับ อาจจะดูเห็นใกล้ก็คือผมซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับผมไม่ได้เข้าใกล้นะครับ ผมซูมใช้ระบบซูมเอานะครับ ของกล้องโทรศัพท์ เห็นไหมครับ มีช้างให้เราชมเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามาช่วงนี้แล้วจะไม่มีช้างให้ชม ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยว ชมคุณปู่นะครับ คุณปู่ช้างนี่นะครับ คุณปู่ช้าง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณปู่ทองใบนะครับเพื่อนๆ อยู่บริเวณใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่นะครับ เป็นคุณปู่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ งาก็ยาวสวย เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เจ้าของก็เตือนอยู่ครับว่าห้ามเข้าใกล้รั้วสีเขียวๆนี้นะครับ ระวังอันตรายเพราะว่าอากาศก็ร้อนเดี๋ยวช้างเขาจะ ตกใจนะครับ เราก็ถ่ายไกลๆนะครับ ใช้ระบบซูมเหมือนเดิม นี่นะครับ ช้างนะครับเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวและเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับ คนเลี้ยงช้างนะครับ บางทีเขาก็แค่ขายน้ำนะครับ เพื่อนๆน้ำเปล่าน้ำดื่มอย่างเงี้ย5 บาท 10 บาทเราก็ร่วมอุดหนุนเขานะครับ เขาจะได้มีกำลังใจ แล้วก็ตัดมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Elephant World อีกที่หนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น คือดูจากรูปภาพดูจากที่เราเห็นเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นแบบว่า ตรงนี้น่าจะเป็นหอดูวิวทิวทัศน์นะครับของบริเวณที่นี่นะครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ไม่สามารถเข้าไปดูได้ ผมก็เลยพาเพื่อนๆเดินมาชมดูน้องช้างตรงนี้กันนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ ช้างที่สุรินทร์นะครับ นี่ หมู่บ้านช้างนะครับ ที่สุรินทร์ไปเที่ยวชมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บริเวณโดยรอบก็ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูอีกที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีช้างเยอะมาก แต่ว่าไม่มีเจ้าของอยู่ ผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะครับ ก็อยู่บนรถแล้วก็ซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น 10-20 ตัวเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เราก็ซูมเอานะครับเพื่อนๆ มาเที่ยวมาชมเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงช้างกันนะครับเขาจะได้มีกำลังใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปเที่ยวในช่วงวันหยุดสั้นๆนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อนๆ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆ